สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็พาเพื่อนๆออกมาข้างนอกกันนะคะ อากาศวันนี้นะคะ ก็มีแดดแต่ว่าหนาวมากนะคะ แล้วก็ หิมะเอ้ยไม่ใช่หิมะหิมะยังไม่ตกเนาะก็ ทุกอย่างนะคะเป็นเกล็ดน้ำแข็งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เนาะ แล้วก็หญ้านะคะหญ้าก็ เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ เป็นเกล็ดน้ำแข็ง ดู รั้วของเรา เนาะ คือเป็นน้ำแข็งเกาะหมดเลยนะคะ ปีนี้ที่เนเธอร์แลนด์ที่ที่เราอยู่หิมะยังไม่ตกนะคะ ดูต้นไม้ตรงข้างหลังตรงตรงข้างหลังเอ่อข้างหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ แม็กซี่ แม็กซี่ นางเล่นของนางละ ทำอะไรแม็กซี่ นะ ทำอะไร นี่นิดดุล แม็กซ์ เอากัดใจ กัดกินเฉยเลย ดอกกุหลาบของเรานะคะ บานไม่ทันค่ะ หนาวก่อน อืม ดูบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ต้นไม้ สวยอะ เก็บน้ำแข็งเกาะนะคะ สวยมาก